สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 29 เดือนธันวาคม 2560 ครับ ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะขี่มอเตอร์ไซค์KLX 150 BF ขึ้นดอยอ่างขางนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมกันครับว่าดอยอ่างขาง มันเป็นยังไงนะฮะ สวยงามมากแค่ไหนครับ ติดตามชมกันเลยครับ ตอนนี้ก็ มาถึงตรงปากทางเข้าดอยอ่างขางเป็นที่เรียบร้อยฮะ ครับ เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางข้างในกันฮะว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตรงตลาดมีเงินนะฮะ ตรง หมู่บ้านอรุโนไทยฮะ ก่อนที่จะเลี้ยวขวาไปดอยอ่างขางอีกทีนึงฮะ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็บางช่วงก็มีแดดนิดหน่อยฮะ ก็แวะพักนิดหน่อยครับแวะซื้อของ เครื่องใช้นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวข้างหน้าเลี้ยวขวาจะไปดอยอ่างขาง โอ้โห นี่เราวิ่งอยู่บนสันเขาเลยครับเนี่ยอ๋อรถแต่ละคันนี่ ใช้เกียร์ต่ำเกียร์หนึ่งเป็นส่วนใหญ่เลยนะฮะ นี่ฮะ เทือกเขา บริเวณใกล้จะถึง ดอยอ่างขางแล้วครับเหลือประมาณ20 กิโลนะครับ โอ้โหบรรยากาศดีมาก แต่เส้นทางข้างล่างก็น่าขี่นะครับเส้นทางเอนดูโร เดี๋ยวเราลงไปขี่เล่นกันดีกว่าฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปชมบรรยากาศข้างล่างกันนะฮะ บรรยากาศวิถีชาวบ้านนะฮะ ก็ได้ตกลงมาทำให้ พื้นดินตรงนี้มันชื้นแฉะก็ เกิดทำให้รถลื่นได้ฮะ ใช่ครับเห็นเขาปลูกกันเป็นไร่ๆเลยนะฮะ เนี่ยลงมาถึงแล้วครับข้างล่าง ที่เรามองมาจากข้างบนเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ก็ มีการปลูกถั่วนะอันนี้ถั่วอะไรไม่แน่ใจนะครับ เยอะอยู่เหมือนกัน ข้างล่างนี่ก็เป็นหุบเขานะฮะก็ คาดว่าน่าจะมี ลำธารอะไร ไหลอยู่แต่ว่า แต่ดูจากสภาพแล้วฮะมัน ไม่มีร่องรอยของคำว่าลำธารอยู่เลย นะฮะ มีสวนลำไยด้วยฮะข้างล่าง นี่ฮะบริเวณด้านล่างครับที่เรามองมาจากด้านบน มีแต่เทือกเขาฮะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันต่อฮะที่เราดูฝั่งหนึ่งไปแล้ว ตรงนั้นน่าจะเป็นบ้านคนหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน กำลัง ปลูกพืชหรือว่าปลูกผักอะไรสักอย่างฮะตรงนี้แต่ดูแล้วน่าจะเป็น ไม่กะหล่ำปลีก็ผักกาดนะฮะ ก็วิถีชีวิตชาวสวนนะ ก็ ดำเนินชีวิตไป ในลักษณะเรียบง่ายครับ ดอกไม้สวยงามดีนะน่าจะเป็นบ้านคนนะ เดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆฮะ ว่าเส้นทางตรงนี้มันจะไปสุดตรงไหน ดิน เพื่อที่จะ ปลูกผัก เนี่ย คะน้านะโอ้โห เยอะเลยครับ ผลผลิตว่า เก็บไปขายได้ในตลาดก็ กำลัง ขายอยู่ ดูแลผลผลิตที่กำลังจะ งอกงามขึ้นมานะครับ นี่ก็น่าจะเป็นโรงเพาะชำเล็กๆ ไว้ เพาะชำกล้า อันนี้น่าจะเป็น ต้นหอมนะครับ ต้นหอมที่เรา ใช้เป็นส่วนประกอบเป็นเครื่องปรุง ของอาหารนะฮะ ปลูกได้ หลายชนิดเลยดิฮะพื้นที่ พื้นดิน คงจะเต็มไปด้วย แล้วก็อะไรสารอาหารสำหรับพืชนะครับ งอกงามเลยดีครับสมบูรณ์เลยครับ ปลูกเยอะเลยครับเป็น 10ถ้าเกิดว่าเก็บได้เนี่ย คงได้เยอะเลยครับเนี่ย เรามาสุดทางแล้วฮะ เดี๋ยวคงวนรถกลับครับ นี่ครับเรามาดูกันใกล้ๆฮะ นี่คือ เรียกว่าทุ่งหอมนะฮะ ทุ่งกระเทียมทุ่งหอมนะครับ ขายหมูปิ้งใช่ไหมฮะงั้นเดี๋ยว ไม้ละ10 บาทใช่ไหมครับ เอา5 ไม้ครับ โอ้โห บ่ายโมง 54ใกล้บ่าย 2แล้วฮะหิวแล้วครับตอนนี้ก็ แวะซื้อหมูปิ้ง จากแม่ค้าแสนสวย <laughs> โอเคฮะ ก็อยากจะไปดูนะฮะว่าข้างใน มีอะไร เห็นเขาบอกว่าพื้นที่สงวนของทางทหารนะฮะเดี๋ยวจะโดนไล่ยิงออกมาหรือเปล่าเดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ มาได้ทีเดียวเองฮะ ทางปิด ก็ระยะทางจากปากทางเข้ามาตรงนี้นะฮะ เมื่อสักครู่นี้น่าจะประมาณ1 กิโลเมตรครับก็เข้ามาตรงนี้ก็ปรากฏว่า ทางปิดครับผม คงจะมีความลับทางการทหารอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้นะฮะ ครับเดี๋ยวเรา กลับกันดีกว่าฮะอย่าเสี่ยงเลยดีกว่า เดี๋ยวทหารจะไล่ยิงเอาครับ ข้างล่างมันมีอะไรฮะเดี๋ยวเราลงไปดูกันผม มันเป็นคน ขี้สงสัยใช่ด้วยสิ เดี๋ยวลงไปดูกันครับ ฝั่งโน้นเหมือนจะ มีทางขึ้นทางลงนะฮะไม่รู้มันสามารถทะลุด้วยกันได้หรือเปล่าถ้าทะลุด้วยกันได้ก็ดีเลยฮะ จะได้ลงทางนี้แล้วขึ้นทางโน้นฮะ เราไปดูกันครับ ลงมาถึงแล้วครับด้านล่างนี่ก็เป็นไร่อะโวคาโดของชาวบ้านนะฮะ ก็ไม่มีอะไรข้างล่างก็เป็น พืชไร่ ของชาวบ้านนะฮะ นี่นะเราลงมาจากข้างบนนะครับนี่คือเส้นทาง นะฮะ นู่นเลยฮะบนยอดนู่นเลยครับ ลงมาฮะ นี่ก็เป็นจุด ชมวิวจุดหนึ่งฮะบนยอดดอยอ่างขางเหลืออีก6 กิโลฮะถึงที่ทำการ ดอยอ่างขางนะมี ประชาชนและนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์เพื่อ สัมผัส อากาศหนาวนะฮะ บริเวณ ยอดดอยอ่างขาง ถึงแล้วครับยอดดอยอ่างขาง มี ดอกพญาเสือโคร่งฮะอ๋อสวยเลยครับ อากาศหนาวจริงฮะ น่าจะเป็นขา สีชมพูตัดกับท้องฟ้า จุดกางเต็นท์นะ ก็จะเข้า เนี่ย บริเวณ ดอยอ่างขางเนี่ยนะจุดกางเต็นท์ ท่านไหนที่ยังไม่เคยมานะ มากางเต็นท์พักแรมนอนที่นี่ได้นะ ประทับใจแน่นอนนะ อ้าวมีม้าด้วยครับ นี่ไม่ใช่น้ำค้างนะฮะ สงสัยว่าจะเป็นฝนครับ ฝนตกทั้งนั้น โอ้นี่ที่พัก สวยงามมากเลยครับ โอ้โห รีสอร์ทธรรมชาติอ่างขางครับ โอ้ นี่ฮะมาถึงแล้วครับดอยอ่างขางครับที่ทำการอุทยานดอยอ่างขางโอ้ยด่านเก็บเงินนะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยฮะตอนนี้คืนนี้ เรานอนกันที่อ่างขางวิลล่านะฮะ มาดูบรรยากาศที่พักนะฮะบรรยากาศดีทีเดียวฮะ คืนนี้นอนที่นี่ครับ อ่างขางวิลล่า นี่ก็คือบรรยากาศ ของ ดอยอ่างขางฮะมี ร้านค้าขายของฝากขายของที่ระลึกมากมายฮะบรรยากาศก็โอเคเลย อากาศก็ เย็นๆฮะ อยู่ประมาณ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ15 องศามี ฝนรินหน่อยๆ
แต่อันนั้นแหละแยกโต๊ะเอาแล้วกันไปไป ฮะ ไม่ถึงบอกไม่มันไม่มีโต๊ะใหญ่ อะไรคะเลยที่ไปถามนี่บอกว่าเอาสองโต๊ะ
ครับก็มี การแสดงพื้นบ้านนะ มื้อค่ำนี้นะฮะ เราอยู่ที่โครงการหลวงสวน80 พรรษานะฮะณดอยอ่างขาง
บ้านเลยอาจจะได้สวนไผ่แต่ไม่แบบนี้นะ
บรรยากาศดีเลยฮะ อร่อยไหมครับผู้จัดการ
อร่อยมาก
เคเดคิงไงฮะ
นี่ขาหมูนี่หมั่นโถรวมกันเป็นขาหมูหมั่นโถ
อ๋อไม่บอกไม่รู้เลยครับ เป็นไงครับป้ารัก
อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมอะไรอร่อย
อร่อยทุกอย่าง
เอาเลย กินครบแล้วเหรอ
ไม่ค่อยหิว
ไงป๊อปปอเป็นไงฮะ เหนื่อย
เดินมา
อ๋อเดินมาเหนื่อยไม่ใช่กินเหนื่อยใช่ไหม โอเคฮะกินได้